ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมกร Capricorn แพะภูเขานะครับ กลุ่มดาวแพะทะเล สำหรับชาวราศีมกรคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีเมษชาวราศีกรกฎ ชาวราศีตุลคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์และ สำหรับทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดวงดาวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวไหนก็แล้วแต่นะ อยู่ในราศีมกรนะครับ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ เจอสมการตัวนี้ จุดเจ้าตาตัวโหนดความสัมพันธ์ส่วนรังสีกับดาวอังคารเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่าการร่วมมือกันทำงาน การติดต่อระหว่างเพศของผู้อื่น กิจกรรมที่มีผลได้ผลเสียร่วมกับผู้อื่น การปฏิบัติการ การมั่น การติดต่อระหว่างประเทศ การปฏิบัติการร่วมกัน คือพูดถึงสมการนี้ก็เป็นสมการที่ดีนะ ทีนี้เนี่ย คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาราศีมกร ห้าสิบเก้า ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจะลงรายละเอียดนะครับ เป็นเรื่องงานเรื่องของความสำเร็จ เรื่องของโชคต่างๆเนี่ย เอ่อ จุดที่มาสู่รังสีเนี่ย เขาคำว่าสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันนะ ก็คือจุดเจ้าตา ตัวโหนดกับดาวอังคารนะครับ รวมกัน ก็ จุดที่มาสู่รังสีเนี่ยเขาจะรับอิทธิพลของตัวนี้ครับ ของราศีธนู ก็จะแปลว่าคุณจะมีความสำเร็จที่เติบโตขึ้น กันเช่นการขยายงาน ทำงานไปแล้วเนี่ย เอ่อ ประสบความสำเร็จที่มากขึ้น แล้วก็ เช่น สมมติว่าคุณขายของช่วงนั้นคุณอาจจะขายของได้ดีขึ้น หรือว่าอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อกับตัวของเรามากขึ้น หรือว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะแบบว่ามีชื่อเสียง หรือคนอื่นคนทั่วๆไป เขาเห็นคุณค่าความสำคัญในตัวของเราอะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราแบบเออประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งได้แบบนี้ก็ได้ หรือสมมติว่าคุณทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะแบบมีการติดต่อเรื่องของต่างประเทศ การติดต่อกับเอ่องานที่มากขึ้น คือรับผิดชอบงานที่มากขึ้น เอ่อคนในองค์กรให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น หรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะแบบรับภาระที่มันแบบแบบมีความสำคัญมากขึ้น เช่น บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าหน่วยหรืออะไรที่มันเติบโตขึ้นกว่าเก่า หรือเอ่อคุณเองอาจจะแบบมีเรื่องของการติดต่อ เพราะว่าในราศีมกรแคปิคอนของคุณเนี่ย มีเรือนในราที่สามเนี่ย ซึ่งจะมาอยู่ในราศีมกรของคุณค่อนข้างมาก ซึ่งเรือนตาที่สามนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของการติดต่อ แล้วก็ก็คือจะมีอยู่เนี้ยประมาณเรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ จะเป็นเรื่องความสำเร็จเรื่องของการติดต่อได้ แล้วก็จุดเจ้าตาโหนด โหนดนี่คือความสัมพันธ์ที่เราติดต่อคนที่เราคุ้นเคย เช่น อาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเราอย่างเงี้ย คนที่เราเจอหน้าบ่อยๆ เหมือนบัดดี้เพื่อนกินเพื่อนตายแบบเนี้ยยกตัวอย่างนะ ทีนี้จุดเจ้าตาโหนดเนี่ยเก้าองศา เขาก็อยู่พิกัดของราศีมกรก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรนะครับ คือราศีมกรก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ราศีมังกรเนี่ยก็คือเป็นการให้ข้อมูลในเป็นเทสสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพราะว่าคือมังกรที่ไหนที่ภาพสัญลักษณ์มันเป็นขึ้นตัวแพะภูเขาหางเป็นปลาเนี่ย มันไม่ใช่มังกรไง มันเป็นแคปิคอนก็คือแพะภูเขา คืออันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้อง ก็คือถ้าเป็นสัตว์ในโลกนี้ก็คือแบบเป็นแพะภูเขาเนี่ยมันอยู่ตามหน้าผาเหวได้ มันเป็นปรัชญาว่าไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนแบบว่า เออตัวของคุณเนี่ยก็คือจะต้องไปรับหน้าที่บางอย่างที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่สามารถมีความสามารถในการที่จะทำงานชิ้นนี้ได้ ไม่มีใครที่จะแบบทำงานที่ยากๆ ไม่มีใครที่แบบมีสินค้าดีๆมาขาย ไม่มีใครที่แบบว่ารับความกดดันที่กดดันบีบคั้นได้เก่งเท่าคุณอึดถึกเท่าคุณอีกแล้ว อันนี้มันคือผมเลยอธิบายเพื่อแปลให้คุณเข้าใจว่าทำไม ต้องเป็นแพะภูเขาแล้วทำไมมันมันทำไมเหรอ ก็นี่ก็คือแพะภูเขาปีนหน้าผาเหวได้ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้มันก็เปรียบเหมือนโหนดความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะแบบว่าติดต่อกับ เอ่อทำงานเก่าประสบความสำเร็จแบบนี้ก็ได้ หรือแบบว่าคุยกับลูกค้าที่แบบไม่มีใครอยากจะคุย ไม่มีคนในองค์กรคุณอยากจะคุยคนคนนี้หน่วยงานประเภทนี้แต่คุณสามารถเข้าไปคุย คุณสามารถติดต่อแล้วคุณสามารถ ทำได้ดี ได้ดีมาก ได้ดีจนไม่มีใครทำได้ดีเท่าคุณแบบนี้ก็ได้ หรือแบบ คุณอาจจะแบบว่า มีการเดินทางบางอย่าง หรือ ต้องไปทำหน้าที่บางอย่าง ที่แบบว่า เป็นหน้าที่เฉพาะทาง หรือโดดเด่น โดดเด่นกว่าคนอื่น คือคนอื่นเขา เขาบายบายเขาเขาทำไม่ได้ มีแต่คุณต้องเข้าไปทำแบบเนี้ยก็ได้ อันเนี้ยผมพยายามอธิบายปรัชญาของดาวแล้วก็จุดเจ้าตา แล้วก็ เอ่อดาวอังคารเนี่ยก็คือกิจกรรมที่เราทำใช่ไหม ทีนี้ดาวอังคารเนี่ย ค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย เขาได้รับอิทธิพลของราศีธนู ราศีธนูก็คือดาวพฤหัส อันนี้ก็คือพฤหัสสองครั้ง ก็คือการขยายตัวสองครั้ง ก็คือจะเป็น เป็นช่วงห่วงเวลาที่คุณจะมีความสำเร็จที่มาก ทีนี้เนี่ยดาวอังคารเนี่ยถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเข้าอีกเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่สองซึ่งเรือนชะตาที่สองเนี่ยก็จะหมายถึง เอ่อเรื่องของ การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ดีๆ ซึ่งเรือนตาที่สองก็คือเหมือนราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องของเงิน ก็คือคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่ถูกใจว่าเรือนตาที่สองเนี่ยมีจุดเจ้าตาสามตัวอยู่ ก็คือจุดเจ้าตาอาทิตย์ อันนี้ก็หมายถึงตัวเราใช่ไหมผู้ชายสามีพ่อ แล้วก็มีจุดเจ้าตาจันทร์ของถูกใจ แล้วก็จุดเจ้าตา ascendant ascendant ก็หมายถึงแบบ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราอะที่ไม่ใช่ตัวเราอะ แล้วก็หมายถึงคนที่เรารักผูกพันอย่างเงี้ย เช่นเออสามีภรรยาลูกหลานอย่างเงี้ย คราวนี้จุดเจ้าตาสามตัวเนี้ยเขามาอยู่ในเรือนตาที่สองเนี่ยอันนี้เป็นนัยยะว่า คุณสามารถที่จะแบบว่ามี ความสำเร็จหรือการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ที่ค่อนข้างมากเลยอะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำต้อง ต้องเข้าไปทำด้วย เพราะดาวอังคารเนี่ย คือการแอคทีฟ กิจกรรมที่คุณจะแบบ แบบ เหมือนประมาณว่าคุณเห็นว่าเอ้ยถ้าคุณไปทำหน้ายกตัวอย่างนะ เอ้ยเหมือนแบบถ้าคุณไปทำหน้าที่เนี้ย คือถ้าเกิดคุณทำสำเร็จเนี่ยคุณจะแบบอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนหรือแบบ คนในองค์กรเขาแบบ อาจจะแบบเห็นคุณค่าในตัวคุณมาก ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า โอกาสเนี้ยมันมามันมาไม่บ่อยๆอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบเออเข้าไปทำอย่างเงี้ย เข้าไปแบบเออแบบ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ทำให้คนแบบเขาเห็นว่าเอ้ยคุณแก้ปัญหาได้เขาจะแบบทึ่งแล้วก็แบบซูฮกคุณเยินยอแล้วก็แบบเชื่อมั่นในฝีมือคุณแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่องค์กรนะคุณขายของแล้วคุณทำธุรกิจส่วนตัว ถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้ แบบ ทำงานมากขึ้นแล้วคุณก็ได้เงินมากขึ้นขายสินค้าได้ดีขึ้นแต่คุณอาจจะต้องเอ่อลงเข้าไปทำบางอย่างหรือว่าคิดไอเดียใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงช่วงนั้นเนี่ยไอเดียของคุณที่คุณทำไว้ เนี่ยสินค้าที่คุณเอามาขายเนี่ยมันติดตลาดหรือว่า มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวประโยชน์อ่ะ เหมือนก่อนหน้านี้คุณแบบ ปลูกข้าวคุณก็หว่านเมล็ดไปนะปักต้นกล้าตัวนี้มันออกเป็นรวงข้าวคุณก็ถึงเวลาคุณต้องไปเกี่ยวข้าวแล้วเอามาขายมาหุงกินอย่างเงี้ยอันนี้คือ ผมยกตัวอย่างปรัชญาของเรือนชะตาที่สอง ให้คุณเห็นภาพ แล้วก็จะมีผลกับคุณมากเพราะว่ามีจุดเจ้าตาสามตัวเนี่ยมาอยู่ในเรือนชะตาที่สอง แล้วก็มีดาวอังคารเนี่ยก็คือแปลว่ากิจกรรมที่คุณจะต้องทำ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณแบบ เกิดขึ้นกับคุณแบบ แบบแน่นอน แล้วจะเป็นเรื่องของการติดต่อด้วยว่า เจอจุดที่มาสู่รังสีทำมุมสี่ห้าองศาเนี่ยเจอดาวพุธ ก็คือเรื่องของการติดต่อ คราวนี้ถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกนะลึกซึ้งเข้าไปอีกนะ จุดที่มาสู่รังสีทำมุมแบบจุดเจ้าตาย ascendant ascendant เนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมใช่ไหม สิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเราแล้วอยู่เรือนตาที่สิบเอ็ด ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับตัวของเราอ่ะ อย่างที่ผมบอกอาจจะเป็นลูกค้าเอาเงินมาซื้อของคุณหรือเจ้านายเขาให้คุณไปแก้ปัญหาคุณเอ้ยทำได้ทำได้ดีแบบเนี้ยก็ได้ แล้วก็ ถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเนี่ย ดาววงนอกที่โคจรจริงเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยมุมที่ทำงานแบบเรียกว่าศูนย์ ศูนย์องศาก็คือไม่เกินหนึ่งองศาเนี่ยมีดาวพลูโตอยู่ พลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี การพัฒนาการที่แบบ มีการพัฒนาที่ดีขึ้น แล้วก็ มาโยงกับ ทำมุมเก้าสิบองศาดาวทิพย์เซอุส เซอุสนี่คือทิศทางการสร้างสรรค์อันนี้ก็จะบอกเลยว่า คุณสามารถที่จะทำงานแล้วประสบความสำเร็จที่ดี ที่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเข้าอีกเนี่ย จุดเอ่อเมษก็คือการเกิด การเกิดนี่อยู่เรือนตาที่หกก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำเช่นการทำงานหรือการที่คุณเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มาเจอกับเอ่อ ดาวทิพย์เอ่อโพไซดอนโพไซดอนนั่นคือปัญญา เหมือนแบบคุณอาจจะมีการสร้างสรรค์ครีเอทีฟงานบางงานหรือ มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่ ทำให้คุณได้ได้ผลประโยชน์ที่ดีมาก แล้วก็จะเป็นเรื่องของไอเดียความคิด เพราะว่าอาทิตย์มาโยงกับดาวเนปจูน เนปจูนก็เหมือนแบบ การติดต่อต่างประเทศ การติดต่อที่คุณแบบไม่เคยคาดคิดว่าเออจะมีเรื่องตรงนี้เข้ามา มันก็จะมีเข้ามาทำให้คุณ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ เหมือนเราคิดว่าเอ้ยโอเคทำไม่ได้หรอกแต่จริงคุณเขาไปทำแล้วแบบเออนะมันเห็นรูปมันเห็นร่างแบบเนี้ยก็ได้ อันนี้ก็คือสิ่งเนี้ย คือเป็นสมการที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือผมอธิบายด้านดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเกิดขึ้นของคุณแน่ ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading general reading คืออะไร ก็คือการอ่านดวงภาพรวมไม่ได้เจาะจง นี่ผมเจาะจงว่า เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่ ถ้าคุณเป็นคนราศีมกร หรือคุณมี ดวงดาวอยู่ในราศีมกร Capricorn เนี่ย เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปผมร้อยคนจะร้อยอาชีพจะไม่เหมือนกัน คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ นะ อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่ แต่สิ่งที่ผมพูดมาคุณก็ไม่ต้องมาเชื่อผม เพราะอะไร เพราะผมอยากให้คุณผมเราไปพิสูจน์กันเนี่ย เราไปพิสูจน์กันเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหมอย่างที่ผมบอก เนี่ย เราไปพิสูจน์กันเลย คุณไปจดที่ปฏิทินเลย คุณจะได้ไม่ลืม จดตัวโตๆอ่ะ จดหลายๆที่ เพราะถ้าเกิดคุณไม่จดคุณลืม แล้วคุณจะไม่ได้สังเกตไง คุณอาจจะย้อนคิดไม่ได้ว่าช่วงนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงมั้ยเนี่ย แบบเนี้ย เราไม่ได้ไป เราก็จะไม่ได้ไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกเราไปพิสูจน์กัน เนี่ย คือ คือแบบ ถ้าไม่พิสูจน์มันก็ไม่เห็นไง ถูกไหม อันเนี้ย เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นจริงไหม แต่ผมจะบอกว่าอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ แต่คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพเรา อาชีพของคุณแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นด้านบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความรักเนี่ย ก็จะแปลว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณจะมีการขยายตัวของคนที่คุณผูกพัน คนที่คุณคบอยู่ คุณอาจจะได้มิตรภาพที่ดี ที่เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า เป็นช่วงแบบเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ที่คุณแบบ เป็นช่วงที่แบบดอกไม้ผลิบาน เพราะว่าอังคารอยู่ในเรือนตาที่สอง เรือนตาที่สองเนี่ยมันก็คือแบบ ผลประโยชน์การเก็บเกี่ยว แล้วที่สำคัญมีจุดเจ้าตาสามตัวนี้แหละ อยู่ในเรือนตาที่สอง อาทิตย์จันทร์ เมริเดียน เอ่อ Ascendant นะ ก็คือแบบของถูกใจมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อันนี้ก็เกิดขึ้นกับคุณเรื่องของการติดต่อ การพูดจา การสื่อสาร เข้าใจกันมากขึ้นแบบเนี้ย อาจจะมีคนมาคุยกับคุณ ทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจ แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้คือด้านบวกแล้วก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวพลูโตแล้วก็ดาวอาทิตย์เซอุส เซอุสก็คือทิศทางการสร้างสรรค์นะ คืออันนี้ก็คือด้านบวกความรัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดี คราวนี้เนี่ย เอ่อ สำหรับ เรียกว่าไงอ่ะ ทำไมมันมีทั้งดีและไม่ดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ทำไมมันมีทั้งมันแบ่งเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ เพราะดาวมันจะมีสองด้าน มันอยู่ที่โครงสร้างของคุณ สมมุติว่า คุณมีดาว ศุกร์ดาวพฤหัสอยู่ในราศี มกรมีดาวพลูโตอยู่มีจุดเจ้าตายอยู่ ไม่ว่าจุดไหนแล้วแต่ อันนี้มันจะเป็นโครงสร้างที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีดาวอังคารดาวเสาร์ดาวยูเรนัสเนปจูนอยู่อะไรประมาณนี้ อยู่ในราศีมกรของคุณหรือมันโยงทำมุมอย่างเงี้ย อันนี้มันจะเป็นโครงสร้างที่คุณจะต้องเหนื่อยก็คือแบบเหมือนด้านลบอะ ที่มันมีโอกาสที่เกิดขึ้นกับตัวของเราอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย อันนี้มันอยู่ที่ดาวกำเนิดของเราด้วยเพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายที่เราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะทำไม เหมือนแบบยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนคนคุณคนราศีมกรอย่างเงี้ย เอ๊ะเพื่อนคุณก็มกรที่ทำไมช่วงนั้นเพื่อนคุณแบบอาจจะแบบดีนะเอ้ยแต่ทำไมเราเหนื่อยคุณก็ไปดูในดาวกำเนิดคุณไงว่าราศีมกรของคุณอ่ะมีดาวอะไรบ้างแล้วโครงสร้างของดาวนั้นน่ะ มันจะเป็นเรื่องวุ่นวายหรือว่าเรื่องที่แบบว่าเอ่อดีมากน้อยเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าดวงดาวอ่ะมันจะมีอิทธิพลกับตัวของเรา เพราะมันจะเป็นหลักฐาน มันจะเป็นเหมือนแบบ สิ่งที่จะบอกว่าทำไมฉันโชคดีทำไมฉันโชคไม่ดีแบบเนี้ย โอเคป่ะ แบบเนี้ย ทีนี้เราจะมาสรุปถ้าเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรื่องงาน ก็จะแปลว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะเจองานที่หนัก อาจจะเจอคนที่ยัดเยียดงาน ที่แบบคุณไม่เคยคาดคิด หรือว่างานที่แบบคนอื่นมันทำล้มเหลวเพราะว่าเนปจูน แล้วเขาก็ยัดเยียดมาให้คุณคุณต้องเข้าไปแก้ไขเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคุณไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะโยงเรื่องผลประโยชน์ เรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ คือคุณไม่แก้ก็ไม่ได้ แล้วก็คุณจะต้องแบบ เหมือนแบบพบเจอความเหนื่อยยาก สิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าทำเหมือน เหมือนประมาณว่าทำทำไปร้องไห้ไปในใจอ่ะแบบ มีความรู้สึกว่ามันทุกข์อ่ะมัน โหทำไมทำไมฉันต้องมา มานั่งแบบเก็บ เอ่อรับภาระแบบคนอื่นที่มันทำแบบเน่าๆทำแย่ๆไว้แบบเนี้ยก็ได้ นะ อันนี้คือด้านลบ ด้านลบที่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเอ่อ ระวังตรงนี้ด้วย คราวนี้เนี่ย เอ่อ เรียกว่าไงอ่ะ คือด้านลบเนี่ยถ้าคนที่เป็นสมาชิกช่องเนี่ย เขาจะได้ดูคลิปนี้ก่อน เอ่อคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอ่ะสามสิบวันคุณจะได้มีโอกาสที่เตรียมตัว นะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย คุณได้ดูคลิปนี้แน่แต่ว่าคุณต้องให้สมาชิกเขาดูก่อน สามสิบ วัน บวกลบ แต่ว่าวันที่ผมบอกเหตุการณ์เนี่ย คุณจะได้ดูก่อน อาจจะประมาณ สาม วันล่วงหน้าหรือ เจ็ด วัน ห้า วันแล้วแต่นะ แต่ได้ดูก่อนแน่นอนนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจผมด้วยว่าไม่งั้นสมาชิกเขาก็จะแบบเขาไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้ แต่ที่เขาเป็นสมาชิกเพราะอะไร เพราะว่า เออเขาอยากรู้ก่อน แล้ว รายได้จากสมาชิกเนี่ย รายได้มันไม่เยอะอะ ร้อยหนึ่ง ผมได้เจ็ดสิบบาทอะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งแปดสิบบาทผมได้ห้าสิบบาท คือบางคนก็อยากรู้ก่อนเนี่ย ไอ้รายได้เนี่ยผมก็มาเป็นค่าใช้จ่าย ค่าเน็ตค่าอุปกรณ์เครื่องคอมอะไรประมาณนี้ซึ่งมัน มันก็มีที่มันต้องแบบเสื่อมไป ฉะนั้นเนี่ย คุณได้ดูคลิปนี้แน่นอน นะคุณไม่ต้องกังวล เพียงแต่ว่า บางครั้งผมต้องลงคลิปที่มันแตกต่างกันอันนี้ผมต้องกราบขออภัยด้วย ก็ขอให้คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสงสารผมด้วยแล้วก็เข้าใจผมด้วยแล้วกันนะ ผมก็ ก็เป็นห่วงทุกคนเลยแหละใครเป็นสมาชิกไม่เป็นสมาชิกผมก็ห่วงหมด ผมก็อธิบายละเอียด คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรักเนี่ย ก็จะแปลว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณเนี่ย การติดต่อคนที่คุณผูกพันเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการที่ไม่เข้าใจกัน สิ่งที่ดีๆที่เคยคุยกันช่วงนั้นเนี่ย มันอาจจะ ไม่ได้ดีเหมือนตอนเริ่มต้นหรือว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบ มีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเช่นเมื่อก่อนก็อาจจะแบบ service ดี เอ่อเป็นห่วงเป็นใยคุณดี แต่ถึงช่วงนั้นก็อาจจะแบบว่าซาลงหรือว่านัดกันแล้วอาจจะไม่มาเพราะว่าอาจจะติดงานเห็นงานสำคัญกว่าอันนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาเราก็ ใจเย็นๆไม่ต้องไปแบบโวยวายแบบ เออถ้าเธอไม่มาก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องพูดแล้วก็นิ่งๆนะแล้วดาวก็จะผ่านไป ทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่า หนูไม่มีความรักหรอกความรักหนูดีอยู่แล้วความรักหนูไม่มีปัญหาเนี่ยมันจะแปลเรื่องอะไร ผมก็จะบอกว่ามันสามารถแปลว่า คุณอาจจะแบบว่าถ้าเป็นเรื่องความรักนะทั้งหมดเลยนะ ถ้าคุณไม่เอาความรักนะ ก็จะแปลว่า ถ้าด้านดีก็คือคุณอาจจะได้ ลูกค้าซื้อสินค้าของคุณหรือว่าเจ้านายคนในองค์กรแบบ แบบ ชม ผลงานคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจแบบเนี้ย หรือแบบเป็นเรื่องความสุขใจที่คุณจะได้รับเออแบบเนี้ย นึกออกไหม แต่ถ้าเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแปลว่า เออ ความสุขใจที่คุณได้รับเนี่ยเหมือนคุณแบบอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียความรู้สึก อะไรบางอย่างจากคนที่คุณมีความรู้สึกว่า ต้องไปคุยกับเขาต้องไปติดต่อ เช่น ลูกค้าอาจจะพูดจาไม่ดี ถึงเราได้ตังค์แต่เราก็รู้สึกว่าเป็นคำพูดที่แย่แบบเนี้ยก็ได้ หรือว่าเจ้านายแบบ องค์กรแบบทำงานให้ดีแต่ว่า พูดจาแย่ๆกับฉันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นด้านลบอะ ที่มันแบบ มีผลต่อความรู้สึกเราเสียความรู้สึกอะเออเราเสียความรู้สึกแบบเนี้ยก็ได้ นะ ก็ ผมก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิก ทั้งสองช่อง คุณคือผู้ สนับสนุนแล้วก็ ผู้อยู่เบื้องหลังคลิปที่แบบดีๆออกมาแล้วก็ มันทำให้ผมต้องขยันมากในการทำคลิปเยอะ แล้วก็ ก็ขอขอบคุณจริงที่พูดจากใจนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก ผมก็ขอขอบคุณที่คุณยังดูคลิปผมอยู่ แต่ยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วย ที่ ลงคลิปด้วยความแตกต่าง อาจจะทำให้คุณ หงุดหงิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอขอขอโทษด้วยนะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเนี่ย คุณก็ดูคลิปแบบไม่ต้องมีโฆษณา ก็คือดูแบบ ชิลๆมากได้ดูก่อน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะ ก็ผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ จริงๆมันจะเป็นโครงสร้างที่ดีมาก เพราะว่าจุดที่มาสู่รังสีคือดาวพฤหัสคือการขยายตัวความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จกับคนที่คุณผูกพันใกล้ชิดมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณได้ผลประโยชน์เหมือนแบบการเก็บเกี่ยวการที่คุณแบบตักตวงสิ่งที่ดีเข้ามาโอกาสอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆแต่มันก็จะมีมาที่โอกาสเกิดขึ้นกับตัวของเราได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจะมีการพัฒนาการที่ดีแก้ปัญหา แล้วก็สร้างสรรค์ผลประโยชน์ดีๆคือมันเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างดีนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยคุณถ้าคุณเจออะไรดีๆคุณก็พยายามแบบ ทำให้ดีที่สุดอะเพราะว่าโอกาสบางครั้งมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ อันนี้คือผมก็เลยอธิบายเพิ่ม สำหรับคลิปนี้ นะใครดูครั้งแรกอาจจะงงดูไม่เข้าใจเป็นเรื่องปกติเพราะอธิบายค่อนข้างละเอียดแล้วก็เป็นเรื่องอนาคตนะ ก็เราไปพิสูจน์กันอย่าลืมจดที่ปฏิทินคุณด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ติดตามช่องใหม่ช่องผมฝากกดติดตามช่อง Uranian Scarlet ด้วยเป็นช่องที่ดูฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝากลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ ก็เข้าไปกดลิงก์ติดตามได้นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ผมขอขอบคุณมาก นะขอให้คุณพบเจอสิ่งที่ดี แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้พลังที่ดีๆนะครับ สถิตอยู่กับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความยากลำบากในเรื่องของงาน เรื่องการเงิน พบเจอแต่ความสำเร็จ แล้วก็พบเจอความรักดีๆ คนดีๆ ที่กำลังตามหาคุณอยู่ คนดีๆ ที่กำลังมอบหัวใจที่ดีให้กับคุณในการเก็บรักษา แล้วก็จับมือเดินคู่กันไปนะ โอเคนะ แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือดาวกำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดส ก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ในดาวกำเนิดเขา แล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่ อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ยก็มาเจอกับจุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้าอันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือเรียกว่าทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ยก็คือตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่าเมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ